สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวครับหลวงพ่อขอมนะครับวัดไผ่โรงวัวอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับวันนี้พี่วุฒิพามาที่พระมหาเจดีย์ครับซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับเป็นพระมหาเจดีย์ร้อยยอดครับเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆครับสวยงามอร่ามตาครับทาสีขาวจั่วเลยครับและที่เห็นอยู่ห่างไกลๆนู่นนะครับนั่นก็คือพระครับพระปางมารวิชัยครับชื่อว่าพระกากุสันโธนะครับมีความสูงห้าสิบแปดเมตรครับมีหน้าตักสี่สิบเมตรครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยครับแต่วันนี้เสียดายครับพี่วุฒิถ่ายเฉพาะด้านหลังมาให้ดูนะครับเพราะวันนี้คนเยอะมากๆรถติดมโหฬารเลยครับไม่สามารถที่ที่จะขับรถเข้าไปด้านในได้นะครับพี่วุฒิก็เลยจอดรถแล้วก็แวะถ่ายบริเวณพระมหาเจดีย์ครับแล้วเราก็จะพาทุกๆคนครับขึ้นไปกราบครับ พระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ในพระมหาเจดีย์แห่งนี้ครับเป็นพระมหาเจดีย์ที่สร้างขึ้นใหม่ๆครับยังสวยงามมากๆเลยครับสีขาวนี่ขาวจั๊วเลยครับตัดกับท้องฟ้าสีฟ้านี่มองดูแล้วสวยงามอร่ามตาจริงๆเลยครับเห็นไหมครับดูพญานาคทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ใหม่หมดเลยครับใหม่คนมาตรงนี้ยังไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าคนจะไหลเข้าไปด้านในครับมาที่วัดไผ่โรงวัวครับก็มากราบหลวงพ่อขอมครับแล้วก็มากราบครับพระพุทธโคดมข้างในจะมีพระครับมีเทวรูปมีสถานที่ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยครับมีแดนนรกแดนสวรรค์มีเปรตอสุรกายมีมีทุกสิ่งทุกอย่างครับมาณสถานที่แห่งนี้นะครับมาดูครับเข้ามาในในมาดูเปรตพาเด็กๆมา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 ให้เด็กครับ เกิดความ กลัวเกรงในในบาปนะครับนี่คือบรรยากาศครับดูนะพระมหาเจดีย์ครับสวยจริงๆนะครับเป็นพระมหาเจดีย์ที่สร้างขึ้นใหม่ๆนะครับใหม่ๆเลยสวยครับเป็นเขาบอกว่าพระพระมหาเจดีย์ลอยยอดสีขาวครับด้านในพี่วุฒิก็พยายามถ่ายด้านนอกมาให้ดูก่อนนะครับเพราะว่า สวยครับสวยวันนี้ครับมาท้องฟ้าสีฟ้าจริงๆเลยเนี่ยตัดกับสีขาวเนี่ยมันเลยตัดกลมกลืนกันมากๆครับดูสวยสดงดงามครับพี่วุฒิอยู่ที่พระมหาเจดีย์ครับพระมหาเจดีย์ที่ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่วัดไผ่โรงวัวครับวัดไผ่โรงวัวครับเดี๋ยวคราวหน้าครับ จะมาวันธรรมดาครับจะเข้าไปด้านในจะเก็บรายละเอียดมาให้ครับก็จะมีแดนนรกแดนสวรรค์มีวิมานมีโอ้โหข้างในนี้เขาสร้างไว้เยอะแยะมากๆเลยครับเขาสร้างตั้งแต่สมัยหลวงพ่อขอมครับหลวงพ่อขอมเป็นเจ้าวาดองค์เดิมนะครับอยู่ณสถานที่แห่งนี้เป็นผู้ก่อตั้งวัดไผ่โรงวัวแห่งนี้มาแล้วครับสวยครับดูให้เห็นว่าก็จะมีเทวรูปมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับมีพระองค์ใหญ่ๆเยอะแยะไปหมดเลยครับแล้วพี่วุฒิก็พาเข้ามาด้านในครับเข้ามากราบพระบรมสารีริกธาตุภายในพระมหาเจดีย์แห่งนี้นะครับนี่คือบรรยากาศครับภายในพระ พระมหาธาตุสีขาวอันนี้นะครับสวยสง่าสูง สวยจริงๆนะฮะที่นี่ฮะเป็นไม่รู้เป็นสถาปัตย์แนวไหนไม่รู้เพราะว่าพี่วุฒิไม่มีข้อมูลครับ ตรงนี้เขาก็ไม่ไม่มีป้ายให้อ่านครับ ก็เลยไม่รู้ครับถ่ายเป็น guideline แล้วกันนะครับ guideline ก็คือพระมหาเจดีย์แห่งนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่ๆแต่เสร็จใหม่ๆ ไม่นานนะครับ แต่ว่าพระองค์ขาวและพระกากุสันโธนะครับ เป็นพระเก่ามากๆเลยครับ องค์ใหญ่มากครับ แต่ว่าเพิ่งทาสีใหม่พี่วุฒิมาหลายรุ่นหลายสมัยสมัยก่อนก็เก่ามากๆเลยครับอันนี้เขาเพิ่งปรับปรุงทาสีหลังจากโควิดขึ้นมานะครับ ดูลักษณะ น่าจะเป็นหลังโควิดนะครับทำให้ณบริเวณแถวนี้ครับ ดูแจ่มไปหมดเลยทาก็ปรับปรุงทาสีใหม่ เยอะแยะครับ เรามองจากด้านนี้ไปแล้วมองเห็นเทวรูปเห็นพระต่างๆ ที่เขาสร้างขึ้นมาเยอะแยะครับ เห็นได้รับการบำรุงทาสีใหม่ก็ดูสดใสสวยงามครับ มานะครับมาทำบุญกันครับ ที่วัดไผ่โรงวัวนะครับ มาเที่ยวนรกมาเที่ยวสวรรค์ครับ มาเที่ยววิมานมีมีทุกอรรถรสครับ สายมูไม่ควรพลาดนะครับ มาวัดไผ่โรงวัวครับ แล้วก็มาจับจ่ายซื้อของครับแถวนี้ปลาแห้งปลาสลิดปลาช่อนตากแดดเดียวที่นี่เยอะมากๆครับ แล้วเขาขายถูกนะครับ แนวแนวปลาสลิดปลาช่อนเนี่ย แล้วก็ปลาดุก แนวปลาน้ำจืดตากแห้งครับ แล้วก็ปลาร้าณสถานที่แห่งนี้ครับ มีให้ขายเยอะแยะไปหมดนะครับ ขายไม่แพงนะครับ พี่วุฒิก็ชอบกินปลาสลิดก็มาซื้อปลาสลิดที่นี่นะครับ โลละร้อยแปดสิบบาทร้อยหกสิบบาทร้อยสี่สิบบาทที่ก็ตัวใหญ่เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒินะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ วันนี้พี่วุฒิอยู่ที่วัดไผ่